โมเมนต์น่ารักดีเจต้นหอมกับลูกชายน้องปกป้อง ต้องบอกเลยว่าสวยเก่งแถมยังเป็นคนขยันมากอีกด้วยสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดังต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ช่วงนี้คือแบบฮอตและปังไม่ไหวแล้ว ตั้งแต่กลายเป็นสาวโสด มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นรายการโทรทัศน์ พิธีกรรายการต่างๆ ละครและอื่นๆ ปังไม่ไหวแล้วจริงๆนะเนี่ย และตอนนี้ต้นหอมได้กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้วเรียบร้อย หลังจากที่ได้รับน้องปกป้องมาเป็นลูกชายบุญธรรม ซึ่งน้องปกป้องคือลูกของน้องชายต้นหอมที่ขอมาเลี้ยงเพราะหลงรักในความน่ารักน่าเอ็นดูหนักมากจนทุกวันนี้น้องปกป้องเริ่มโตแล้วฉายแววหล่อสุดๆ เชื่อว่าในอนาคตต้องเดินตามรอยคุณแม่ต้นหอมเข้าวงการแน่นอนเลยทีเดียว บอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งหล่อสุดๆ งานนี้คุณแม่ต้นหอมต้องออกอาการห่วงลูกชายหนักมากแน่นอน คงไม่อยากให้โตเป็นหนุ่ม ล่าสุดดีเจต้นหอมได้ลงภาพคู่กับลูกชายน้องปกป้องใส่ชุดเหมือนกัน พร้อมระบุข้อความว่าล่าสุดเปลี่ยนชื่อเป็นพอพลัดโทอีกแล้ว มึงลูกกูเปลี่ยนชื่อบ่อยมาก และเมื่อเขาเปลี่ยนแม่ก็ต้องเปลี่ยนตามด้วย จะได้เป็นคู่หูกัน งงนะ แอดปกป้อง underscore big bird แฮชแท็กหนูหมาหนูแมว ท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์ในความหล่อของน้องปกป้องเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว